อยากรู้ว่าหุ่นดีไหมลองเอานิ้วแตะสะดือดูสิ ไม่เจอกันนานนะครับ กลับมาแล้วกับรายการบอสอ่านข่าว อันนี้เป็น อี พี ที่ หก แล้วนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ข่าวนี้นะครับก็เป็นข่าวที่เริ่มจากเว็บจีนเว็บหนึ่งนะฮะชื่อว่า Weibo Weibo อะไรก็ไม่รู้ก็เว็บหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ คนที่เขียนหรือคนที่เริ่มทำอ่ะเขาเขากล่าวว่าถ้าคุณทำท่านี้ได้นะก็แปลว่าคนคนนั้นน่ะหุ่นดี เออ ข่าวนี้ก็เอามาเขียนหลายต่อหลายเว็บเลยนะครับ ในเมืองไทยก็ เต็มไปหมดเลย ก็สังเกตได้ว่ามันก็ค่อนข้างไวรัลนิดนึงนะในช่วงนี้ แฮชแท็กที่ใช้ใน challenge นี้ก็คือ bellybuttonchallenge อย่าไปสับสนอะไรกับ Ice Bucket Challenge นะ คือ Ice Bucket Challenge เนี่ยเขาจะสื่อสารในเรื่องของโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงใช่ไหมแต่ไอ้ bellybuttonchallenge เนี่ยไม่ได้สื่อสารอะไรเท่าไหร่ วิธีการทำไอ้ bellybuttonchallenge เนี่ยนะก็ง่ายมากเลยก็คือการทำท่าให้เราเอามือไปไว้ข้างหลัง แล้วก็พยายามจับสะดือตัวเองให้ได้ ถ้าเกิดจับได้ก็แปลว่าหุ่นดีนะครับ เหมือนดังรูปพวกนี้ โอเคไหนเดี๋ยวผมจะลองมาทำบ้าง หลังจากที่ challenge นี้ออกมาได้แป๊บเดียวนะก็มีหมอออกมาเตือนนะครับว่าไม่ควรทำท่านี้นะน้องๆทางบ้านครับน้องๆไม่ควรทำท่านี้นะครับเพราะว่าการเล่นท่านี้มันจะทำให้ ตนเรานั้นนะมีสิทธิ์จะอักเสบตามข้อต่างๆกระดูกสันหลังและข้อมือและต่างๆด้วยนะอืมและมันยังทำให้คนที่ทำไม่ได้อะรู้สึกไม่ดีด้วยนะเพราะเขาจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น อืม หมอครับคือถ้าเกิดหมอจะมาพูดทันทีนะจริงๆอะควรจะพูดให้หมดนะว่ามันไม่ใช่แค่ไอ้ท่านี้จริงๆมันรวมถึงทุกอย่างด้วยไม่ว่าจะเป็นแขนใหญ่ขาใหญ่น้ำหนักเกินคือจริงๆมันไม่ใช่ส่วนวัดอะไรของการที่คนเรามีสุขภาพที่ดีหรือหุ่นที่ดีเลยแต่มันควรจะวัดกันด้วยมวลกล้ามเนื้อหรือ บี เอ็ม ไอ มากกว่าถ้าอยากรู้เพิ่มเติมอะไรก็ลองไป search เอาเองก็แล้วกันถึงแม้จะมีคนเล่นเป็นสิบล้านคนเป็นร้อยล้านคนเนี่ยนะในเมืองจีนก็ไม่ได้แปลว่ามัน work เพราะว่ามีกระแสลบออกมามากมายเกี่ยวกับไอ้การเล่น bellybuttonchallenge ครั้งนี้นะพอมาลองคิดดูเล่นๆแล้วจริงๆอ่ะสาเหตุที่มันมีแง่ลบอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับการช่วยเหลือสังคมเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเราจะทำอะไรมันก็ต้องแบบดูดีเนาะช่วยเหลือสังคมหน่อยแล้วมันถึงจะแบบไวรัลในทางที่ดีใช่ไหมยกตัวอย่างเลยเหมือน Ice Bucket Challenge ถึงแม้จะโง่เหมือนกันแต่ว่ามันยังช่วยคนไงให้รู้ถึงโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็มี challenge ล่าสุดเลยอันนึงถ้าเกิดใครที่ไม่ติดตามข่าวอาจจะไม่ได้เจอนะคือ Hold a Coke with your boobs challenge อันนี้เป็น challenge ที่ให้เอา นะดูตามรูปก็แล้วกันเอากระป๋องโค้กเนี่ยมาวางไว้ตรงกลางหน้าอกเพื่อจะทำให้คนน่ะศึกษาเรื่องของมะเร็งเต้านมมากขึ้นแล้วก็ช่วยกันบริจาคอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นคือจริงๆมันก็สมควรโดนด่านะวิธีการเอามาเล่นของมันแต่ว่าด้วยความที่มันมีการช่วยเหลือสังคมมันมาค้ำคออยู่คนก็เลยไม่ค่อยด่ามันเท่าไหร่มั้งเออก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไออันเนี้ยโค้กเขามาสปอนเซอร์หรือเปล่าแต่อันนั้นก็เรื่องของเขานะไม่เกี่ยวอะไรกับผมสุดท้ายอยากจะให้ทุกคนมาดูรูปนี้นะฮะก็คือหนุ่มคนนี้เขาก็มาบอกว่าเอออย่างนี้ก็แปลว่าผมอ่ะไม่ต้องออกกำลังกายแล้วสิหุ่นผมดีอยู่แล้วเนาะอืมคิดเห็นยังไงกับ challenge ครั้งนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ subscribe ก็ subscribe เลยถ้าไม่แชร์ก็แชร์เลยถ้ามีคอมเมนต์คอมเมนต์เลยเอาเจอกันคลิปต่อไปครับ
Watch me whoop, whoop, let me whoop, whoop, turn, turn, watch me whoop, whoop, turn, let me whoop, whoop, shot it, whoop, whoop, let me whoop, whoop, turn, watch me whoop, whoop, turn, turn, let me whoop. Okay, we.